ไปฮะ กด R1 ครับผมเลือกตัวส่งแล้วก็กดตามลูกศรที่ขึ้นนะส่งไปสวาคิตะขึ้นปล่อยไม่ลงโถย อ่ะสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนการตั้งค่าจอยแล้วก็วิธีการเล่นคร่าวๆนะฮะทำตามผมเลยครับผมก่อนอื่นเข้ามาในเกมนะถ้าเป็นคีย์บอร์ดก็กดคีย์บอร์ดไปก่อนนะ นี่ฮะผมใช้จอยผมก็กด O มาเลยครับมันจะ sync ให้นิดนึงนะฮะมันจะ sync ให้เวลาเราเสียบจอย USB เข้าไปนะ โอเคฮะเลื่อนลงมาตรง Option ฮะเข้ามาที่ My Controller ครับผม Controller Setting ฮะ O Setup โอเคฮะ นี่คือการตั้งค่าที่ผมตั้งเอาไว้นะ ถ้าอยากได้เหมือนผมอ่ะ กดตามผมได้เลยครับนี่ ก่อนอื่นนะฮะถ้าใช้คีย์บอร์ดมันจะอยู่โหมดนี้ Keyboard and Mouse นะฮะ เราก็ถ้าเสียบจอยเข้าไปมันจะให้กด R1 กด R1 ฮะ ปึ๊บโอเคถ้าเป็นของหน้าผู้ชมถ้ายังไม่ตั้งนะบางปุ่มมันจะยังไม่ขึ้น โอเคเริ่มจาก pass นะฮะก็มันก็มีบอกนะกด X ก็เราก็กด X ตามไปเลยนะเนี่ย O ก็ O ฮะ เนี่ย นี่คือการที่ผมตั้งค่าไว้อ่ะดูเลยฮะ เอาไปทำตามได้นะตั้งค่าแบบของผมอะ นี่ฮะ อันนี้ผมจะตั้งเป็นแบบเดียวกันกับ2K20 เลยนะ นี่ฮะ เอาไปทำตามได้ครับผม นี่ฮะแล้วส่วน Offense อันนี้เป็น Offense นะต่อไปส่วนของ Defense การป้องกันนะ นี่ฮะ ก็จะ คล้ายๆกันนะ Change Player ก็คือเปลี่ยนตัวกด X ฮะ Take Charge button 2 กด O ฮะ บล็อกก็สามเหลี่ยมธรรมดา Steal สี่เหลี่ยมนะฮะ Double Team ก็ L1 Icon Swap R1 นะฮะ Defense D ก็คือตั้งท่าป้องกันเป็น L2 นะฮะ โอเคถ้าเราตั้งค่าเสร็จแล้วใช่ปะกด O มาครับมันจะขึ้นนี่นะฮะแล้วก็กด yes โอเคนี่คือเซฟไปนะฮะ โอเคตรงนี้ไม่มีอะไรครับ ต่อไปผมจะสอนวิธีการเล่นคร่าวๆนะ มาที่ game mode นะ หาฟรีสไตล์ นี่ฮะฟรีสไตล์ โอเคฮะ รอโหลดแป๊บหนึ่ง เลือกทีมผมเล่นนี่ดีกว่าผมชอบสวาคิตะนะฮะ กดปุ่ม start ในจอยของเรานะครับผม เป็นการเริ่มเล่นนะฮะ นี่ฮะ ก็เริ่มจากการเดินก็นี่ฮะอนาล็อกซ้ายมือครับผมเดิน cross ก็อนาล็อกขวาครับ นี่ฮะ jump shoot jump shoot สี่เหลี่ยมฮะ ให้มันขึ้นแถบสีฟ้าใต้เท้านะฮะ เนี่ยเก็บบอล ปึ๊บ shoot โอเคไม่ลงเอาใหม่ฮะ shoot ไม่ลงอีกแล้วอะไรวะเนี่ย เดี๋ยว นี่ฮะ shoot ไม่ลงว่ะเฮ้ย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  ไม่ใช่ละ ไม่ลงครับผม ไปฝึกกันเอานะ นี่เนี่ย ลงมา ต่อไป layup นะ ก็ กดวิ่งเร็วก็วิ่งบวก R2 นะฮะ เข้าไป dunk layup นี่ฮะ แล้วก็เข้าไปใกล้ห่วงก็กดสี่เหลี่ยมค้างไว้นะครับผม นี่ double cut ไม่ใช่นี่reverse นะ reverse ก็วิ่งไปแล้วเราก็เลื่อนอนาล็อกขวามือนะฮะ เลื่อนไปทางซ้ายหรือขวา นี่ฮะ ปล่อย floater เดี๋ยวมันมีการปล่อย floater ด้วย ทำให้ดู ปึ๊บ นี่ dunk เข้าไปฮะ ไปดูโหมดอื่น อ๋อ นี่มัน signature skill ปึ๊บ นี่ฮะ เล่นไม่ยากครับผม นี่ฮะ ตอนสกรีนแล้วก็สกรีนให้เพื่อนใช่ปะเรากดเดินไปใกล้ฝั่งตรงข้ามฮะ กด O ค้างครับผม อ้าวทำไมไม่ติดวะ ท่านผู้ชมฮะ ชิบหายละ กดไม่ติด ช่างมัน เดี๋ยวผมเปลี่ยนโหมด สอนเล่นคร่าวๆมา นี่ฮะ เป็นการฝึกซ้อม ห้ามหมดฝึกซ้อม จัมบอลนะครับผม สามเหลี่ยม ฝึกซ้อมกับเซรินซะด้วย ป้องกันแล้วก็กด X ฮะ เป็นการเลือกตัวที่เราจะล็อกไว้ป้องกัน เปลี่ยนฮะ เปลี่ยนเป็น X เปลี่ยน X ฮะ บล็อกสามเหลี่ยมครับ ไปฮะ ได้บอลก็บุกไป เลือกตัวส่งครับ O ส่งครับ นี่ฮะ เรียบร้อย ฟาว ง่ายๆฮะ เมื่อกี้มันออกนี่มาไม่ได้ฟาว โอเคฮะ ตั้งค่าป้องกันก็อันนี้ฮะ มาจากการเป็นการป้องกันนะ นี่ steal ครับ สี่เหลี่ยมครับ ไปฮะ กด R1 ครับผม เลือกตัวส่งแล้วก็กดตามลูกศรที่ขึ้นนะ ส่งไป สวาคิตะขึ้นปล่อยไม่ลง โถย เนี่ย ป้องกันครับผม ยุงะ ยุงะ บล็อกฮะ สามเหลี่ยม บล็อก สี่เหลี่ยม steal นะ เดี๋ยวผมเล่น post play ให้ดูด้วยนะ เนี่ยการป้องกันกด พยายามกดL2 ค้างไว้นะถ้าจะป้องกัน โดนเลยว่ะ โอเค spin move ส่งให้สวาคิตะ โอเคฮะ post play ถอยมา fadeaway ฮะ นี่ฮะ post play ง่ายๆ แล้วก็จ่ายบอลนะ มันจะมีจ่ายเด้งพื้นจ่ายอะไรด้วยนะ ผมจำไม่ผิด บล็อกไปดี อ๋อ จ่ายเด้งพื้นยังไงวะเนี่ย หรือว่าในภาคนี้มันจะไม่มีพวกจ่ายเด้งพื้น เนี่ย เล่นแบบ มูฟ เอาส่งเข้ากลางสิครับ เอ้ย ส่งผิด นี่ นะ steal ครับผม ตั้งท่าป้องกันฮะ พยายามกันไว้ โดนเลยว่ะ เฮ้ย ผมต้องจริงจังนะเนี่ยท่านผู้ชม ผมโดนนำนี้ไม่ได้ สวาคิตะ 3แต้ม นี่ไม่ลงว่ะ คุโรโกะคุง คุโรโกะคุง ขอบอลได้ไหม คุโรโกะ มาหิวงะ เจอสวาคิตะหน่อยดิ เอ้ย คางามิ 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 พยายามอย่าไปกระโดดบ่อยนะ มันจะเสีย อันนั้น เขาเรียกว่าเสีย balance เนี่ย ตั้งค่าป้องกันกด R2 ไว้ก็พอ ก็ L2 เนี่ย แค่นี้เขาก็เจาะโซนเราไม่ได้ แล้วก็รอโหมด shot clock แต่โหมดนี้มันไม่มี shot clock นะ เนี่ย แค่นี้เขาก็เจาะโซนเราไม่ได้แล้ว เนี่ย บล็อก เรียบร้อยฮะ แค่นี้เองครับผม การเล่นก็ ง่ายๆนะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผม ถ้าใครอยากให้สอนอะไรก็เม้นบอกได้นะ สำหรับวันนี้เจอกันนะผม ขอเล่นต่อละ อึ๊บ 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 ขอ3แต้มสักลูกหน่อยดิ ไม่ลงว่ะ บ๊ายบาย